สบายดีพี่น้องเพื่อนสุขทุกคนมาส่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่พี่น้องค่ะ มาตะบายสามโมงมือดึกคือมาฝนพี่น้องเอ้ย มือดึกคือมาไหมเนาะ นี่ น่ากลัวโพดโพยดีหรอ มืดคักมืดแน่พี่น้อง ไฟเพิ่นนึกว่าคำเลยเด้เนาะไฟเนาะ มาตะบายสามกลัว
สัญญาณมันเนาะ ตอนมือมือถือที่หนึ่งกับทิศเอง
เออ ก่อนแพรวาปิดสัญญาณนั่นก่อน สัญญาณหมดเครื่องบินก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ฉันบ่ได้ดอกนากลัว เป็นแต่ย่านพี่น้องเอ้ย แพรวามาตลาดนัดพี่น้องได้ขึ้นบ้านไว้ไม่รู้นี่มาด่ะ
วันวันมันต้องดอก
เออ วัน มืดคักมืดแน่โพดโพ มาตลาดนัดหนาโรงงานค่ะพี่น้องจ๋าโรงงานน้ำตาลค่ะ ความมืดพี่น้องเอ้ย ครับไว้โพด
ไม่เกี่ยวไว้อะไร
อ๋อเฮ้ยมันก็บ่มีคลิปถ่ายแล้วมันเบิดล่ะ
ที่
เพราะทางบ้านเฮามันบ่มี
ลมแรงกดเอา
ลมยางแดงเลยพี่น้องเฮ้ยเห็นไหมเนาะ มืดน่ากลัวเห็นด้วย เบิ่งเอาพี่น้องครับพุ่น มันคือคักอีดีเนาะพุ่น อืมพอเอ้ย ไปไปพาไปบ้านเฮา แต่ย่าน มันคุ้มไปเบิดเลย
ในพวกไป
บ่ายสามโมงบ่แม่นนั่นทุ่มสองทุ่มเลยพี่น้องเอ้ยความมืด
ยังไม่ทันตกดอก
ของฝนน่ะ มันปกคลุมไปเบิดแล้ว
ยังไม่ตกเลย
ย่างบ้านเองไงย่าง แต่ว่ารู้ว่านี่โอ้ยังน่ากลัวพี่น้องเอ้ยมันมืดคักโพดหลาย
ตกแล้วทำไมยังตกราคา
อืม
ขึ้นเลย
มืดคือเลยบ่ายสามโมงพี่น้องเอ้ยเพิ่งเคยเคยเห็นเพิ่น บ่ายสามโมงประมาณสามโมง ครึ่งนี่ล่ะเอา มืดคักดูว่าน่ะมืดว่าแม่นอันทุ่มหกโมง หกโมงทุ่มหนึ่งเนาะมืดความมืดเนาะ มันขายตลาดนัดหดกำลังมาไหมเนาะ เมื่อดึกคือเลยบัดนี้ หมดเมืองควบมันมือฝนตกคุ้มเบิดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น มืดบ่ล่ะ มืดดึกคือเบิดเลย เมืองท้องฟ้าพี่น้องค่ะ มันเป็นค่ำเลยพี่น้องจ๋าบ่ายสามโมงครึ่งแล้วค่ะเนาะ ฝนตก ฝนมืดคือมาเบาๆพอ ทางนี้แจ้งจากทางวัด โอ้ยฝนเหรอค่ะ ฝนมืดฟ้ามัวดินมาเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแต่ย่านคักเลยเนาะ
มันก็มาได้ลมแรง
มันตกอ้อมๆไปไปจักโง่สู้ใครวะจัก
ลมแรงๆเลย
อืมลมแห้งคักเนาะ มาอยู่บ่เห็นเขามาหยังที่ไหนได้เขามาติดของวงจรเนาะ ตรงสี่แยกนะ กล้องวงจรปิดมีแล้วนะครับท่านโอ้คือมืดแต่พอเลยหมดมืดคือเลย มืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับท่านมืดใครดีวะ ของคือว่าปรับสีเนี่ย ปรับของก่อน มันมืดเนาะได้เห็นมันแจ้งซะ ปรับให้มันแจ้งก่อนมันมืดโพ ถึงแล้วค่ะถึงสุนันรีสอร์ทแล้วค่ะ ถึงบ้านเราแล้วค่ะ บุดบิดเลย ฝ่ามาว่าย่านพ้นมันสาดเนาะพอเนาะ
มาจากไหนล่ะ
จากมันแตกว่าแต่ไหนดูจักเด็กกัน เอา
อืมมาไม่ทุกข์เขามาขับนี่
จักเดี๋ยวนั่นดิ
เออ
แป๊บเดียวไหมเนาะ
เออไม่ได้ได้เขามาเรื่อย
อ๋อเนาะ ปวดโผอีกที ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วจ้ะพี่น้องพ่อจะไปเปิดนั่นจะไปหมุนเบิดเลยด้วยนะ ลมมันแห้งค่ะ ดีว่ามาหอดเพื่อนนี่ ลมแห้งได้พี่น้องเอ้ย เขาไม่ได้เฮือนก่อน ฝนพี่น้องเอ้ย แห้งคัก ทั้งฝนทั้งลม ดีมามาถึงบ้านนะพี่น้องเนาะ ดีมามาถึงบ้านนะ ว่าจะจบคลิปว่าจบหรอกค่ะฝนตกพอดีค่ะ แห้งคักพี่น้องเอ้ยบัดนี้คุณ มืดฟ้ามัวดินเด้ คนใหญ่ตัดเลยนั่งตรงนี้ว่าในตัดเพราะมันมีผักค่ะ ผักตำลึง ตกโคตรโพ่นี่ ดีว่ามาถึงอันว่ามาถึงเนาะพี่น้องเนาะมาถึงเฮือนไว้ มีเอ้ยข้าวหอมทะลุข้าวหอมไม่ไหว ข้าวหอมข้าวหอมไม่ได้ข้าวหอมเด้อ คนเรียนมาเลย ไปหาเลาะบ้าน แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จบไปดีแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบคบเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ร้ายจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ เสียงฝนแห้งคัก